เอาก็มาดู anterior นะ ตอนนี้มาดูโครงสร้างต่อทางด้านหน้า เมื่อกี้เราพูดถึง joint capsule ไปแล้ว ถามว่า joint capsule ทำหน้าที่อะไร ก็คือหุ้มข้อศอก หุ้มตรง elbow joint เพื่อให้เป็นที่อยู่ของน้ำนะครับ แล้วก็ป้องกันอันตรายที่เกิดจากข้อ ไม่ให้แรงจากภายนอกกระทบถึงภายใน นะฮะ แล้วก็ไม่ให้ของ น้ำไขข้อนั้นไหลออกมาข้างนอก ซึ่งน้ำไขข้อซึ่งอยู่ข้างในนั้น ก็จะต้องทำหน้าที่เป็นตัวหล่อลื่น ขณะที่เคลื่อนไหวของจอยนะฮะของข้อต่อเนี่ยน้ำไขข้อมีส่วนสำคัญด้วย นะครับ ให้หล่อลื่นทำให้เราเคลื่อนไหวได้งอศอกได้คล่องตัวไม่เกิดการเสียดสีระหว่างกระดูก แล้วก็ในน้ำไขข้อนั้นก็ยังมีเซลล์มีอาหารอะไรต่างๆ เป็นตัวเลี้ยงเซลล์กระดูกเซลล์กระดูกด้วยนะครับ เซลล์กระดูกอ่อนตรงส่วนนั้นด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีพวกใน ทีนี้เรามาดูต่อก็คือ เราจะเห็นว่า lateral epicondyle นะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับอันนี้ lateral epicondyle กับกระดูก head of radius เนี่ย การที่กระดูกจะอยู่อย่างเงี้ยบางทีมันอยู่ไม่ได้ ร่างกายก็เลยสร้างเอ็นมายึด เอ็นพาดจาก lateral epicondyle มาถึง head of radius
อืม
นะครับ เพื่อจะยึดให้อยู่ต่ออีก เอ็นตัวนี้เราเรียกว่า อะไรครับ
เรเดียล
ฮะ radial collateral ligament collateral แปลว่าด้านข้างๆนะเดี๋ยวจะไปเจอข้ออื่นๆอีก นะ radial ก็คือยึดตัวนี้ หรืออาจจะเรียกว่า lateral collateral ligament ก็ได้ lateral ก็คือด้านข้าง แต่ทีนี้อาจจะเรียกชื่อของเขาเลย ว่าอยู่ทางด้าน radius นะ radius นะ ก็เลยเรียกว่า radial collateral ligament คำว่า ligament ก็คือเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูกกับกระดูก เห็นไหมยึดทำให้อยู่ได้อีก ด้านในก็มีค่ะ ด้านในก็ต้องมีอะไรครับ
อ่า
ชื่อ
เอาอะไร
ulnar collateral ligament ถูกไหมหรือเรียกว่า medial collateral ligament ก็ได้ คือเป็นเอ็นที่อยู่ด้านใน ที่ยึดระหว่างอะไรครับ
เอาหน้า
กระดูก ulna กั
มาแล้ว
บ humerus ที่อยู่ทางด้านใน นะฮะโครงสร้างเห็นไหมจะต้องมีตัวยึดอีกทำให้มันอยู่ได้ ไม่ต้องใช้น็อตใช้อะไรยึดอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้ก็มีความสำคัญด้วยถ้าคนไข้บาดเจ็บที่เอ็นพวกนี้ก็จะเจ็บได้ ที่โดนกระแทกโดนอะไรหรือล้มลงไปนะเอ็นพวกนี้ก็อักเสบได้เหมือนกัน ไม่ใช่ muscle เส้นที่อยู่ข้างบน ที่อยู่ข้างนอก นั้นการที่เราตรวจคนไข้เราต้อง get ให้ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน ที่เรากดไปเจอจุดกดเจ็บเขาคืออะไร ส่วนใหญ่เราไม่เคยรู้นะกดก็เจ็บก็เจ็บก็กดเข้าไป ไม่รู้มันคืออะไร มีลักษณะยังไงคุณสมบัติยังไง แก้มั่งถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ว่ากันไป ถ้าเป็น muscle ก็ดีไป ถ้าเป็นเอ็นคุณไปกดมากๆก็อักเสบได้ เห็นไหมอันนี้เพราะความรู้ตรงนี้สำคัญ ส่วนมาดูตรงนี้ครับ หัวของ radius head of radius จะมีอะไรครับ จะมีเอ็นที่หุ้มปิดรอบอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้อยู่หัวอย่างนี้ นะเอ็นเป็นรูปวงกลมเห็นไหมคะดูจากภาพ เราเรียกว่า annular ligament annular ligament ซึ่งเวลาที่หัวตัวนี้หมุนเนี่ย มันก็จะมี ligament ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดไว้ ไม่ให้หัวเนี่ย ligament ตัวนี้เป็นจริง ๆ หัวนี่ตัวนี้คุมไปด้วย ไม่ให้หัวนี่หลุดออก จากข้อนะครับ แล้วก็ annular ligament เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เป็นก็ต่อจาก มันก็เชื่อมต่อกับอะไรครับ lateral collateral ligament หรือ radial ligament ด้วย เห็นไหม มันจะยึดกัน มันไปยึดที่ annular ligament นั่นเอง นะ ฮะ แล้วต่อมาก็จะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น tendon ของ bicep ที่มาเกาะ นะครับ bicep ที่มาเกาะ ในภาพก็จะตัดให้เรา cut ให้เรา นะครับ อันนี้เป็น ulna ข้างใน นี่คือโครงสร้างของส่วนด้านหน้าที่คุณต้องรู้จักแคปซูล นะฮะและ lateral collateral ligament หรือ radial ligament นะครับ แล้วก็อะไร medial collateral ligament หรือ ulnar collateral ligament นะตรงนี้ก็เป็นจุดเกาะของ bicep tendon นะมีด้านนี้ ทีนี้เรามาดูด้านข้างต่อ เรามาดูด้านข้างเวลา ด้านข้างพอเรามองด้านข้างเนี่ย มองด้านข้างเราก็จะยังเห็นงอศอกปั๊บงอศอก 90% 90 องศาโทษที งอศอก 90 องศาดังด้านนอกไอ้ด้านหน้าใน เรามาดูทางด้าน medial พองอศอกขึ้นมา จับดู พองอศอกขึ้นมาเราจะเจออะไรบ้างจับไว้เดี๋ยว งอศอกไว้ในตามภาพเพื่อจะเห็น พอเรามองจากด้านในมา เราก็ยังเจอ นะฮะ หัวของ อันนี้ก็จะมี annular ligament ยังเห็นอยู่ถูกไหม bicep tendon ยังเห็นอยู่ ดังด้านในเราก็จะเห็นอะไร เห็น coronoid process ชัดเจนไหมตัวนี้จากถ้าเรามองจากด้านใน coronoid process ชัดเจน ตรงนี้เองจะมี olecranon fossa อยู่ตรงนี้ เห็นไหม olecranon fossa ก็คือ เอาโทษที olecranon bursa เป็นถุงน้ำที่รอง คนที่ใช้ศอกเยอะๆ ที่จะบวมขึ้นมาก็คือถุงน้ำตัวนี้อักเสบ เวลาใช้ศอก นวดหรือบางทีไปกระแทกอะไรแรงๆเข้าที่ข้อศอกจะบวม หรือคนเป็นโรคเกาต์หรืออะไรนะ ตรงเนี้ยข้อศอกตรงนี้จะปูดขึ้นมาเลย นวลหรือปวดบวมแดงร้อนขึ้นมาเลย เราเรียก bursitis bursitis ก็คือ ถุงน้ำอักเสบ ซึ่งทำหน้าที่รองตรงเพราะตรงนี้มันจะไปกระแทกอะไรเยอะ เกิดการเคลื่อนไหวเกิดการใช้ข้อศอกเอาศอกไปตีเขาตีศอกตีอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะมีผลทำให้ตัวนี้บวมขึ้นมา แล้วบวมแดงร้อนเลยนะ จะมีลักษณะอย่างนั้นแล้วกดแล้วจะนุ่มๆนะเป็นถุงน้ำเราเรียกว่า olecranon bursa นะครับ คนไข้มาโอเค โอเคแค่นี้ก่อนสวัสดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ